สวัสดีครับ สวัสดีค่ำของวันพฤหัสนะฮะ ตอนกลางวันเนี่ยผมก็ทำงานช่วยร้านอย่างเดียวใช่ไหมครับป้า
ครับ เยอะเลยวันนี้
ทำงานครับช่วยร้าน ก็ตอนเย็นเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยครับ ไปเล่นเกมที่บ้านเนี่ยฮะแล้วตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ ไอ้มอสกับยุก็จะมารับผมไปกินชานะฮะ น้ำชาอีกแล้ว
ดีนะไม่กินเหล้า
<laughs>
เด็กชุมพรต้องกินชา ไม่ใช่กินเบียร์กินเหล้า
กินเหล้าก็ได้ เป็นไงครับเพื่อนฮะ สบายดีไหม
สวัสดีครับผม
ว่าไงครับ
น้าเมานี่ครับ
สบายดีไหมครับเพื่อนทำอะไรครับวันนี้
ฮะ
ทำไมหน้าตาเหมือนไม่ได้นอนนะ
ไม่นอนเหรอนอนน้อยมั้งคือนอนดึกไอ้เหี้ยเลิกเท่าไหร่แล้ว
เป็นไงฮะเล่นเกม
มันไปเลยวันนี้
<laughs> ไปไหนเนี่ย
ไปกินชาไป
สี่เอ็ด อ่ะมีสี่เอ็ด
เรามาอยู่ที่ร้านซีเอ็ดนะฮะ เพราะว่าจิรายุเนี่ย อยากจะอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ใช่
คือเหี้ยแล้ว
ทำไมทำไมถึงอยากมาอ่านอ่ะ
มันประดับความรู้ <laughs> เห็นเพื่อนบอกว่าหนุกครับ ก็เลยอยากลองดูว่ามันหนุกกว่าในหนังครับ
เกลโทนอยู่ไหนวะ
ดูนี่ไหมมอสเนี่ยพวกไอ้เชอรี่แจ็คสันเนี่ย
นี่ฮะ คือ คือจะอ่านเล่มแรกเลยใช่ไหมยุ
ใช่ใช่ครับ
สี่ร้อยป่ะสี่ร้อยนี่ไงห้าร้อยบาท
สี่ร้อยเก้าห้านี่เล่มแรกโอ้ยบ้าเครื่องรางยมทูตแล้วเสร็จ
<laughs> นี่ไงศิลาอาถรรพ์
เฮ้ย อะไรวะ
เท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอเคอยู่
นี่จะอ่านหนังสือจริงอ่ะเนี่ย
จริงไงเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกิจกูถามนี่แล้วแบบนี้มันแตกต่างจากแบบนู้นยังไงวะ แบบ
แบบสมัยก่อนนะ
เออ
ไม่เกี่ยวเลยมันทำมันพิมพ์ตั้งโอ้ยมันพิมพ์กี่ครั้งแล้วล่ะมันก็ต้องเปลี่ยนปกมั้งดิ นี่เปิดไปข้างในเขาจะมีว่าพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่
อะไรวะ
อันนี้อะไรเนี่ย ยุนี่อะไรอะ
ดิวโดมั้งไอ้ที่
<laughs>
เฮ้ย แหละแหละ อะไรวะ
นี่
แล้วทำอะไรวะ
<laughs>
ไอ้นี่เหมือนมันเล่นตอนเด็กๆอะ
เออฝนตกนะฮะ แล้วก็มาติดอยู่หน้าร้านหนังสือ
และชาสัตว์
ไม่เอาไม่เอา
ครับหลังจากที่เราติดฝนไปนะฮะ แล้วก็ไปฟาริดาร้านร้านน้ำชานะครับชื่อร้านน้ำชา มันปิดร้านครับ ก็เลยมาตกที่ร้าน
ไอสัตว์ชีวิตมึง
ผง
คือจากที่กินชาจบด้วยเหล้า
มหาตีกาหองนะฮะวันนี้
คือตอนแรกจะมากินชาครับ พอร้านน้ำชาปิดก็เลยมาหาเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนก็ชวนกินเหล้าฮะ คือพวกผมเนี่ยไม่อยากกินเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่อยากกินเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆไม่ได้อยากกินเลย
ขอให้ฉันได้พบเธอ รักแท้ที่ต่าง ทุกครั้งยังบอกตัวเอง แค่เท่านี้ก็เพียงพอ กับคนหนึ่งคนที่อยากจะ
เอาละ ก็หนึ่งที่พ่อบอก
ชีวิตเป็นพอเพียงไม่ใช่ขอเอียง กังวลกังวลใจหากคุณไม่สบายใจก็ไปแดน on the floor
นี่
ฉันคงนั่งกังวลเครียดแต่โยนของผมมันสบาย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 โอ้ บาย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 โอเค
ในบ้านผมนี่ผมไม่แม่บ้านครับ
ไปบ้านครับวันนี้
เอา จับหูช้าสุด
ไอ้น็อตกูเห็นตากูดีดอก
เจ็ด
แปด
แดง
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบแดง
สิบสี่
ห้า
สิบแดง
สิบหก
โดน โดนอีกแล้วโดนเจ็ด สิบเจ็ด
ดอกมันเมาแล้วเพิ่งก็จะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูออฟ
กูไม่ได้เมาแต่กูคิดไม่ทัน
เอาเลย
กินก่อนกินก่อนนับที่มึงไหม
หนึ่ง
สองแดง
สี่ห้า
แดง
เจ็ด
แปดแดง
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบแดง
สิบสี่
สิบแดง
สิบ สิบสี่
โดน
สิบเจ็ด
กูสิบห้า
สิบห้ากูสิบแดง
โดนอีกแล้ว
ไอ้ครับโดนทั้งคืน
โดนไปหกแก้วแล้ว เกมที่สามนะครับก็จะแบบว่า ให้คนเนี่ยถามคำถามแล้วถ้าใช่นะครับถ้าบอกว่าใช่ แต่ถ้าไม่ใช่นะให้ตอบว่าไม่ใช่นะฮะก็คือสลับกันตรงข้าม
วันนี้วันพฤหัสใช่หรือไม่
ไม่ใช่
กูเพิ่งตัดผมมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 
เอา
อันนี้คือเกมเลขนะฮะ เกมเลขนี้มีกติกาว่าเลขจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบให้เราเลือกเลขมาสองตัว อะไรก็ได้ที่บวกกันสองตัวได้สิบเช่นศูนย์กับสิบ หนึ่งกับเก้า สองกับแปด เจ็ดกับสาม หกกับสี่
ไม่คิดไม่ห้า
แล้วห้าไม่มีคู่ใครโดนห้ากินเหล้าหนึ่งฝา
เฮ้ยโอเคเลย
ฝาเลย
อ่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว
ห้า โดนหนึ่งฝา
ฝาอยู่ไหน
ครับเมื่อกี้ลิ้น
ฝาอยู่ไหน
กูลิ้น
กดอีกทีนึงนะเพราะห้าคือเลขลอย
เมื่อกี้กูเลิกนะ
ซ้ำซ้ำ
กดกดกดไมค์กดไมค์
อันนี้เลขสี่ห้าหกนะครับ ยุได้กินเหล้าหนึ่งฝาเป็นไงครับ
เมานี่ ไม่เมาอยู่ไหวไม่เมาไปหาแม่กูที่ตึกนู่นน่ะ
สองแปดห้า
กูกูโดนแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
โดนนะมึงด่า
เอ้ย
โอ้ยหนอรอดเหี้ย
เหี้ยแม่พูดอ่ะ
กลมที่สี่แล้วฮะ
โอ้โหเมาดิพี่อยู่ไหวเหรอไม่เมาเนี่ย
ดอไม่เมาไปหาแม่ยุไอ้เหี้ย
เออไปหาแม่ผมที่ตึกอุบัติเหตุเลยครับไม่เมานี่ไปให้แม่ผมตรวจได้เลย
แม่งโคตรตึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่เมานี่
แม่เป็นพยาบาลนะ เมาจริงๆอะ ในที่สุดนะครับเราก็กินเสร็จแล้วนะฮะ มาชุมพรอย่าลืมนะครับร้านเออก็ได้นะฮะ ร้านเออก็ได้เป็นร้านคุณภาพ ครับแก้วครับ กินแล้วเมาตลอด
เมาทุกวันเลยสัตว์
แย่มากครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังช่วยเก็บของ
เอากินอ่ะ
ที่เรากินกันนะฮะ อ่า โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินทาง กลับบ้านนะครับ ทางนี้อยู่ทางนี้ทางทางนี้ทางนี้
ไปไหนมึงอายุ
นี่ครับ เจ้าของร้านนำทัพครับ ก็เป็นวันที่เต็มที่กับค่ำคืนนี้ฮะเพราะว่าผมจะกลับเดินทางวันเสาร์แล้วนะฮะ
โอ้ย
ถือว่าเป็นคืนที่กินก่อนจะจากจากชุมพรที่ เมาครับ เมาไหมเพื่อน
เมาครับเฮ้ยแล้วซอยตรงเหมือเหี้ยอะไรทางนี้เนี่ย
มึงตรงไปสัตว์มึงเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยอะไรมึงอายุ
เดี๋ยว
ก๋วยจั๊บทุกอย่างไหม
กูจับเอาแต่เอาแต่หมูกับไข่ครับ
นี่ฮะร้านก๋วยจั๊บ
หมูไข่
ผมเอาก๋วยจั๊บหมูไข่ไม่ผักครับ
หมูไข่ไม่ผัก
โอ้ ผักผมใส่ถั่วถั่วถั่วงอกก็ได้ครับถั่วงอกกับผักชีอะ
นี่ฮะก๋วยจั๊บตอนกลางคืนตีสาม เป็นไงฮะได้กิน เห็นมอส
สุดยอดเลย
กินเหล้ามาก็กินของร้อนๆใช่ไหมยุ
โอ้ย
ใช่เลยครับ แต่นี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยยังไม่แดกเลยเนี่ย
บอกให้แม่งสุดยอดจริง
เอาแดกแดก
แม่ง โล่งเลยเหี้ย
เฮ้ยในที่สุดนะครับผมก็กลับมาถึงบ้านนะฮะ สิ่งแรกที่ทำนี่คืออาบน้ำฮะแปรงฟัน เป็นวันที่ เมามากครับ เมาจริงๆแล้วก็ กลัวแม่ด่าด้วยครับ เพราะว่า ไม่ได้กลับดึกอย่างนี้มานานแล้วนะฮะ ไงเนี่ย ผมคงต้องขอตัวไปนอนนะครับเพราะว่าง่วงมาก เดี๋ยวคนคนอื่นเขาจะตื่นนะฮะ โอเคครับยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะฮะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บาย
คุณแม่
ทำอะไร
คุณแม่เล่นตลกไง
นี่อะไรเนี่ยนี่พกอะไรมา
เอ่อเขาเรียกว่า มะขามป้อม
อือหือ
มันอยู่ในตู้เย็นนานแล้วจะไปดอง มันแค่เจ็บคอมันมีสรรพคุณเยอะเลยต้องเอาไปดอง